สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับพวกเราอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพาทุกคนไปตีมิ้มนะคะ วันนี้มีสองรังนะคะ เดี๋ยวมาชมกันเลยค่ะ กำลังจะเปิดทางค่ะ เดี๋ยวมาชมกันเลยค่ะ ดูรังแรกนะคะ โอ้โห วันนี้เจองานหนักค่ะ
ตรงไหน
ข้างล่างค่ะ เห็นไหม
นี่นะครับ
มาดูอีกรังนะคะ
นี่ค่ะแม่เต็มหมดเลย
รังใหญ่ค่ะ
อืมรังใหญ่รังใหญ่ นี่รังใหญ่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยแม่เดียดนัด
เอา
แม่นั่นนะ
จัดการรังแรกก่อน
หมูเครื่องที่หมูศูนย์นี่กันนะ
เป็นนั่น ล้มเจนั่น ไปค่ะ โอ้โห
<laughs>
งานหนักค่ะวันนี้
สายโหดสายโหด อืม
ดูค่ะ
สุดยอดสุดยอด ฝีมือเข้าขั้นเทพแล้ว
น่าแข็ง
หืม
น่าแข็งมาก
นี่ครับ
บุ๊บบุ๊บ
แล้วละแล้วละ
บอกฮะ
โหดมากโหดมาก
อือ
อุ้ย
ต้นที่หมูศูนย์ชอบนัดเลยตัวนี้ ผมมีพวกหมูศูนย์นัดเลย โอ้รังหัวคือไหน
ได้แล้วค่ะ
อ่าปัดบนเนี่ยปัดบน
ช่วยกันค่ะ โอ้ย
เอา
โอ้ย
มันก็ซัดอยู่ได้นั่นไม่ดึงอยู่ได้ นี่น่ะปล่อยกระตักอยู่น้อยน้อยอย่างนี้
เสร็จแล้วค่ะโอ้โห เดี๋ยวมาดูอีกรังนะคะ ทำเลยค่ะ โอ้โห โอ้โห ข้างล่างค่ะ
เดี๋ยวนั่นมาใส่
ไปยังไง
อืม รังโตมาก นี่ครับ อู้หัวน้ำ ก้อนโตครับรังนี้ อยู่มานานแล้วครับ
ยังไงคะ
นี่ครับ
ได้ไหม
สุดยอดมากครับเดี๋ยวมาลุ้นกันเลยครับลุ้นและให้กำลังใจกันนะครับ หลังนี้จะทำได้ไหม
ชี้กันนะ ค่ะ โอ้
โอ้หลังนี้หลังโตเนี่ย
โตค่ะ
อุ้ย
ยังไงคะเอายังไงโอ้โห ไม่ได้ค่ะ หนักมาก โอ้ โอ้โห งั้นค่ะ
ไอ้นี่ เอ๊ะ
ได้แล้วค่ะ โอ้ย
แต่งจริงเลย โอ้ โคตรครับโคตรมิ้มดูครับ
รังใหญ่ค่ะ
รังใหญ่หัวน้ำก้อนโตปิดตาสวย โอเคเลยรังนี้ เอาแต่งจริงครับ
ขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อน
โอ้ รังใหญ่รังใหญ่ จับนี่จับนี่ สุดยอด เริ่มชำนาญแล้วครับ เฮ้ยเอานั่นนั่นมันร้องเดี๋ยว เดี๋ยวมันหล่นเดี๋ยวมันหล่น เอา
โอ้โหเกือบแล้วเกือบแล้ว
โอ้ยหัวน้ำหัวน้ำ
อือ
สายฮาจริงๆ
<laughs> โห จะออกยังไงคะดูค่ะ เหนื่อยค่ะ ตอนนี้เหนื่อยมากค่ะ โอ้โห จะออกยังไงคะตอนนี้ จะออกยังไงคะ ออกไม่ได้ โอ้
อยากให้ท่านผู้ชมครับ ดูรังนี้ครับ สุดยอดครับรังโตมาก แล้วก็น้ำหวานนี่เยอะเลยนะครับ สองรังนี้ ผู้หญิงสายฮาตีมิ้มครับสุดยอด
โอเค
นี่ครับ ดู ตรงนี้นะครับ ดูที่มันปิดตาไว้นะครับตรงนี้คือน้ำหวานนะครับ นี่ครับ นี่ครับ คือสุดยอดเลยครับ น้ำหวาน นี่ก็น้ำหวานนะครับ นี่ครับ โอเคครับอ้าวสรุปผลงานหน่อย
มาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ ดูผลงานค่ะ วันนี้ก็เหนื่อยมากค่ะ <laughs> ทำได้ไปสองแต้มนะคะ เดี๋ยวจะมาชิมให้ดูนะคะ โห ดูค่ะ หวานมากค่ะ
<laughs>
สุดยอดค่ะ ก็เหนื่อยมากค่ะ
วันนี้แหลวไหม
ก็ โยนเหลวค่ะ มันเหลวค่ะด้วย
<laughs> ไม่มันแหลวเลยครับวันนี้
เหนื่อยค่ะวันนี้ ก็ค่อนข้างที่จะเอายากมาก <laughs> เพราะว่ามันก็อยู่แบบว่าเขาเรียกว่าไง <laughs> ก็อยู่ใต้พุ่มไม้นะคะ แล้วก็มันเนินสูงมากกว่าจะเอาไปกว่าจะเอาได้ก็เหนื่อยมากค่ะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้ช่องพี่ชายนัดด้วยนะคะ วันนี้ก็รอติดตามนะคะว่าวันพรุ่งนี้จะทำคลิปอะไรต่อไปนะคะ ก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้โห <laughs>